สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ ขอสวัสดีในในในอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับ วันนี้มาบูรณะนะครับ ที่ดิน เนื้อที่ สองไร่นะครับเนี่ยเหลือเหลือเหลือที่อยู่สองไร่นะครับ เอ่อจะทำเป็น ไร่นาสวนผสมนะครับไร่นาสวนผสม ก็รอติดตามชมว่า จะเป็นยังไงจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับขอกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ตรงนี้เมื่อก่อนมีคนจองไปแล้วนะครับเนี่ยผืนผืนนี้นะครับเนี่ยผืนที่ผมกำลังเดินอยู่นี่นะครับมีคนจองไปแล้วเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่นะครับ แล้วก็ถมดินแล้วด้วยนะครับเนี่ย ถมดินไปทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเที่ยวนะครับ แล้วก็วางเงินมัดจำเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้คนซื้อ เอ่อมาบอกยกเลิกครับไม่ไม่ไม่เอานะครับไม่เอาก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เอาก็โอเคแล้วก็ส่วนในแถบนู้นนะครับอีกสามงานนะครับ สามงาน ก็ไม่มีคนจับจองเลยตรงนั้นคือเหลืออยู่นะครับส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นต่างๆนี้นะก็ได้ขายไปหมดแล้วนะครับเนี่ยที่ล้อมรั้วไว้แล้วก็แถบนี้นะครับได้ขายไป เรียบร้อยนะครับโอนเป็นล็อกไข่ล็อกมันไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เหลืออยู่หนึ่งไร่กับกับสามงานนะครับก็เลยจะ มาทำเป็น ที่ จะทำเป็นลักษณะเหมือน ไร่นาสวนผสมนะครับส่วนหนึ่งเราก็ นะครับจะ ปลูกข้าวนะครับตรงนี้ปลูกข้าวแล้วบนคะนาเราก็จะปลูก พืชผักนะครับพืชล้มลุกนะครับพืชล้มลุกไปนะครับ แล้วก็ นะครับ หลายๆอย่างนะครับก็คงจะเอามาเสริมเติมแต่งนะครับว่า เอ่อหลายๆอย่างนะครับปลูกปลูกหลายๆอย่างทำหลายๆอย่างนะครับ ก็ นะครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน มีข้อเสนอแนะยังไงนะครับก็ เรียนเชิญได้นะครับเสนอแนะเสนอแนะนะครับให้องค์ความรู้มาได้นะครับยินดีรับฟังแล้วจะเอามาปรับปรุงนะครับผม นี่กว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับ ก็ทางนี้ขอให้แมคโครขยับเข้าอีกนิดนึงนะครับประมาณ โอเคนะครับคืออยากได้ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพื่อรับน้ำได้นะครับตรงนี้เพราะน้ำเยอะนะครับ เอ่อลึกเข้าไปประมาณเมตร เมตรห้าสิบได้นะครับเนี่ย เมตรห้าสิบน่าจะได้นะครับ ก็จะดักน้ำมาไว้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วแมคโครก็ อ่าเป็นเหลี่ยมสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เนื้อที่ ตอนนี้มันไม่ถึงสองไร่แล้วไร่กว่า สวนเกษตร ใกล้ได้จบแล้ว ไร่นาสวนผสม ใกล้จะจบแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องหาดินมาถมอีกแล้ว หลังจากที่เราขุด เมื่อวานนี้นะครับใช้แมคโครขุดนะครับระยะ ระยะรอยที่แมคโครขุดเมื่อวานก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ที่เราขุดในลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราก็ประหยัดเวลาที่ แมคโครเขาจะได้ทำงานต่อเนื่องเลยเร็วนะครับถ้าเราจะทำ slope แมคโครเขาจะต้องแต่ง slope อีกมันก็จะกินเวลาช้าเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำลักษณะอย่างนี้นะครับโดยที่ไม่มี slope นะครับบางท่านก็จะ เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำ slope เวลาฝนตกปั๊บเนี่ยดินจะพังลงนะครับดินจะพังลงแล้วก็จะตื้นนะครับทีนี้เราไม่ซีเรียสตรงนั้นเนาะเราไม่ซีเรียสตรงนั้นเลยนะครับก็ตื้นก็ตื้นไปนะครับเพราะตรงนี้ เราต้องการแค่คันนานะครับเพื่อดักน้ำเอาไว้นะครับก็ระยะประมาณสักร้อยเมตรนะครับนี่ตรงนี้น้ำออกแล้วนี่ครับน้ำใสสีเขียวเลย นะครับเดี๋ยวจะลองลงไปชิมรสชาติเป็นยังไงนะครับก็จะยาวไปลักษณะอย่างนั้นนะครับนู่นนู่นเลยนะครับ วันนี้ เราก็ได้นำขี้วัว นะครับขี้วัวมาลงเพื่อ จะเสริมให้เขามี ธาตุอาหารนะครับหลังจากเมื่อปีที่แล้วไม่ได้ทำอะไรครับเนี่ยปล่อยให้ร้างเลย ปล่อยให้ เขาอยู่ พักหน้าดินไปหนึ่งปีเลยนะครับเนี่ยปีที่แล้วไม่ได้ทำอะไรปีนี้ก็เอารถไถมาไถนะครับ แล้วก็ เอาโรตารี่มาตีให้มันเสมอนะครับทีนี้ ผืนผืนผืนตรงนี้ก็ ระยะเดือนกุมภามีนาสองเดือนนี่จะลงฟักทองนะครับ ว่าจะลงฟักทองลงข้าวโพดนะครับ สักสองเดือนนะครับ หลังจากที่ เรารอที่จะทำนานะครับเนี่ยก็จะใช้เป็นขี้วัวนะครับ ขี้วัวเป็นผงๆนี้เลยนะครับเนี่ยจะมาช่วยให้เขามีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะครับส่วนสำหรับตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้จะปลูกหอมกับผักชีนะครับ เนี่ย เอาตรงนี้เอารั้วมากันแหละนะครับนี่รั้วมากัน นี่ก็เตรียมรั้วแล้ว เดี๋ยวจะมากันตรงนี้นะครับ เพื่อกัน หมูหมากาไก่เนาะหลายๆอย่างเราก็ป้องกันไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้จะปลูกหอมผักชีในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ผลงาน ต่อไปผลผลิตออกมายังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ ท่านผู้ชมทราบอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ